ฟุตบอลมาแล้วนะครับเจอกันอีกครั้งหนึ่งในช่วงที่ 2 กับการวิเคราะห์กับการวิจารณ์ฟุตบอลต่างประเทศจากผมมวยหูเมธานะครับซึ่งในด้านของช่วงแรกผมเมธาวิเคราะห์วิจารณ์นะครับในด้านของ มวยให้แล้วนะครับช่อง 3 และช่อง 5 ท่านสามารถติดตามย้อนหลังได้กับ 4 ช่องทางการติดตามผมมวยหูเมธาช่องทางที่1นะครับเป็นช่องทางนะครับ Facebook เมธาเจ็ดสีช่องทางที่ 2 เป็นช่องทางเพจเมธาเจ็ดสีช่องทางที่ 3 เป็นช่องทาง YouTube เมธาเจ็ดสีและช่องทางที่ 4 เป็นช่องทาง Instagram เมธาเจ็ดสี 4 ช่องทางสำหรับการติดตามผมมวยหูเมธาขอฝากไว้ด้วยนะครับ ส่วนในด้านของพี่ๆน้องๆนะครับเมื่อเข้ามาแล้วท่านสามารถเป็นส่วนหนึ่งของการร่วมจัดรายการกับผมได้นะครับโดยการกดติดตามกดแชร์เป็นกำลังใจให้เพจเมธาเจ็ดสีแห่งนี้ด้วยนะครับสำหรับการไลฟ์สดทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นการวิเคราะห์วิจารณ์นะครับมวยก็ดีฟุตบอลก็ดีผมเมธาขอขอบคุณทางสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีก็คือกลุ่มมวยพักยก168ด้วยนะครับหลายๆท่านที่ต้องการเข้ากลุ่มก็สามารถนะครับ ทักแชทมาหาผมเมธาหรือส่งไลน์มาหาผมเมธาได้ครับ ID ไลน์ด้านล่างนะครับเมื่อท่านสมัครแล้วท่านได้เข้ากลุ่มไลน์เสียงมวยนะครับได้เข้ากลุ่มไลน์ราคามวยได้เข้ากลุ่มฟุตบอลนะครับขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งกับกลุ่มมวยพักยก168ผู้สนับสนุนหลักมวยหูเมธาอย่างเป็นทางการนะครับ เราเข้าสู่ในด้านของฟุตบอลนะครับประจำวันนี้นะครับวันนี้ก็ตรงกับวันเสาร์นะครับที่ 23 มีนาคมนะครับฟุตบอลค่ำคืนนี้เป็นฟุตบอลนะครับทีมชาติทั้งนั้นเลยนะครับเมื่อคืนนี้คัดให้เน้นๆ7คู่คงจะกินเต็มกินอิ่มกันวันนี้ลุยกันต่อด้านของฟุตบอลค่ำคืนนี้ผมเมธาคัดให้เน้นๆ7คู่เหมือนเดิมนะครับคู่แรกจะเป็นในด้านของฟุตบอลนะครับนัดอุ่นเครื่องครับระหว่างทางทีมชาติอังกฤษจะเปิดสนามเวมบลีย์นะครับรับมือกับทางนะครับ ทีมชาติบราซิลในด้านของฟุตบอลคู่นี้จะทำการคิกออฟหรือเริ่มแข่งขันในช่วงเวลา 2:00 ของบ้านเรานะครับทางเจ้าบ้านนะครับก็คือทางอังกฤษนั้นก็มีทางแกเรตเซาเกตคุมทีมอยู่ในขณะนี้นะครับส่วนทางบราซิลนั้นก็มีทางโดริวัลจูเนียร์คุมทีมอยู่ในขณะนี้นะครับผลงานนะครับของทางนะครับทีมชาตินะครับอังกฤษนะครับ5นัดหลังสุดนะครับก็มีนะครับชนะ4เสมอไป1นะครับล่าสุดก็เสมอกับทางมาซิโดเนียมา 1-1 นะครับส่วนในด้านของทางครับบราซิลนี่ผลงาน5นัดหลังสุดชนะ1เสมอ1แพ้ไป3ครับล่าสุดนี่แพ้อาร์เจนตินาไป 0-1 นะครับฟุตบอลคู่นี้ครับระหว่างทางอังกฤษกับทางบราซิลนั้นราคาเรททางอังกฤษเป็นต่ออยู่ที่ราคาครึ่งลูกนะครับข้อมูลเบื้องต้นสถิติชื่อโค้ชสนามการแข่งขันเวลาการแข่งขันผมมวยหูเมธาแจ้งข้อมูลเบื้องต้นให้แล้วนะครับเดี๋ยวต่อไปครับเราจะมาเจาะด้านของรายชื่อนักเตะนะครับทั้ง11ตำแหน่งนะครับที่คาดการณ์ว่าจะลงสนามค่ำคืนนี้มีใครกับใครกันบ้างพร้อมการวางหมากการวางกลยุทธ์ของทางเฮดโค้ชทั้ง2ทีมว่าได้ใช้ line up นักเตะแผนกลยุทธ์แบบไหนนะครับถ้าพร้อมแล้วตามผมมวยหูเมธากูรูสายกีฬาแห่งวงการมวยและวงการฟุตบอลมานะครับสำหรับการจัดทัพของทางเจ้าบ้านทางแกเรตเซาเกตกับด้านของวันนี้นะครับใช้ line up นักเตะนะครับกลยุทธ์นะครับ 4 3 2 1 ครับไปด้านของวันนี้นะครับผู้รักษาประตูทางทีมชาติอังกฤษครับวันนี้จะวางทางเจ้าจอแดงฟิกฟอร์ดผู้รักษาประตูที่สังกัดสโมสรเอฟเวอร์ตันนะครับยืนเฝ้าเสาให้ทางอังกฤษสำหรับทางจอแดงฟิกฟอร์ดนะครับ4ประการหลังแผง back four ครับจะวางทางเจ้าแกรี่แม็กไรครับกับทางเจ้าจอห์นสโตนครับก็จะรับบทบาทเป็น2เซนเตอร์ฮาล์ฟนะครับบัญชาเกมรับแกรี่แม็กไรก็ สังกัดสโมสรแมนยูครับวันนี้ยืนนะครับเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟคู่ทางจอห์นสโตนนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายเป็นทางเจ้าไคลวอลเกอร์เจ้ารถถังนะครับวิงแบ็กฝั่งขวาจะเป็นทางเจ้าโจโกเมสนะครับก็เป็นสี่แดนหลังแผงแบ็กของทางทีมชาติอังกฤษนะครับส่วนทางแผงกองกลางครับจะมาทางเจ้าคอเนอร์กาลาเกอร์ครับกับทางเจ้าดีแคนไลท์นะครับและทางเจ้าครับจอห์นนี่นะครับโจเบมิงแฮมนะครับในด้านของวันนี้ครับและอีกหนึ่งนักเตะครับก็คือทางเจ้านะครับเจราร์ดโบเวนนะครับก็ถือว่าเป็น3นะครับแดนกลางครับของทางทีมชาติอังกฤษวันนี้นะครับวันนี้กองหน้าตัวต่ำครับจะเป็นทางฟิลโฟเดนนะครับวันนี้หน้าเป้าจะเป็นทางเจ้าโอลี่วัตกินนะครับส่วนทางเฮอร์รี่เคนดูเป็นตัวสำรองครับในด้านของวันนี้นะครับ ในด้านของทางรายชื่อทีมชาติอังกฤษผมเมธาแจ้งข้อมูลให้แล้วนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านของความพร้อมครับและรายชื่อนักเตะของทางทีมชาติบราซิลกันบ้างนะครับสำหรับการจัดทัพของทางโดริวันจูเนียร์ให้โค้ชของทางทีมชาติบราซิลในด้านของวันนี้ใช้ line up นักเตะครับกลยุทธ์นะครับ4-3นะครับ2-1นะครับผู้รักษาประตูของทางบราซิลวันนี้จะเป็นทางเจ้าเบนโน่ครับเคเบสกี้ยืนเฝ้าเสาให้ทางบราซิล4ประการหลังแผง back four จะวางเจ้ารูคัสครับบลันโดครับกับทางเจ้าเวเดนะครับก็จะรับบทบาทเป็น2เซนเตอร์ฮาล์ฟบัญชาเกมรับร่วมกันนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายครับจะเป็นทางเจ้าดานิโร่นะครับวิงแบ็กฝั่งขวาจะเป็นทางเจ้าบูโน่กิมมาไรนะครับก็เป็น4แดนหลังแผง back four ของทางบราซิลวันนี้นะครับส่วนทางแผงกองกลางจะวางทางเจ้าดักลาสหลุยครับรวมถึงทางเจ้าราฟินยาครับและทางเจ้าโรดิโก้นะครับวันนี้กองหน้าครับจะเป็นทางเจ้าเวนิซิอุสจูเนียร์นะครับและก็อีกหนึ่งนักเตะก็คือทางริชาริซอนนะครับจึงสังกัดสโมสรสเปอร์ในพรีเมียร์ลีกนะครับฟุตบอลคู่นี้นะครับราคา rate เปิดทางนะครับอังกฤษเป็นต่อที่ราคาครึ่งลูกนะครับแต่ว่าอังกฤษวันนี้นี่ถือว่านะครับแดนหน้านี่จะมีปัญหาอยู่เพราะว่าเฮอร์ริเคนเนี่ยขาดเฮอร์ริเคนไปถือว่าขาดใจนะครับส่วนทางนะครับบราซิลในวันนี้ก็ยกขุนพลมาด้วยครับสภาพนักเตะครับก็ถือว่า full team ในเรื่องของทางบราซิลนะครับฟุตบอลคู่นี้อังกฤษต่อครึ่งลูกเนี่ยผมดูว่าวันนี้เนี่ยไม่น่าต่อนะเพราะดูจากการจัดทัพของทางบราซิลในวันนี้นี่ไม่ได้เน้นเกมรุกนะครับปกตินี่ทางบราซิลจะใช้ 4-3-3 แต่วันนี้ครับเน้นหน้าตัวเดียวครับก็คือทางส่งทางริชาริซอนนะครับเป็นหน้าเป้านะครับและให้ทางวิทิวจูเนียร์เป็นด้านของทาง playmaker จอมบุกนะครับในด้านของฟุตบอลคู่นี้นะครับระหว่างทางอังกฤษนะครับกับทาง ผู้มาเยือนทางบราซิลนะครับผมเมธานะครับขอชี้ไปทางบอลรองครับก็คือทางทีมชาติบราซิลวันนี้จะบุกมาครับยันเสมอกับทางทีมชาติอังกฤษนะครับที่เวมบลีย์ได้วันนี้ให้ลองครับที่ทางบราซิลนะครับและคู่ต่อมาครับไอร์แลนด์วันนี้เปิดบ้านเจอทางเบลเยียมฟุตบอลคู่นี้เบลเยียมมาเยือนต่อครึ่งลูกวันนี้จัดไปต่อไปที่ทางเบลเยียมนะครับคู่ต่อมาครับสโลวาเกียวันนี้เปิดบ้านเจอทางออสเตรียครับออสเตรียนะครับมาเยือนต่อปอไม่น่าต่อวันนี้ให้ลองที่ทางสโลวาเกียนะครับคู่ต่อมาครับเดนมาร์กครับวันนี้เปิดบ้านนะครับวันนี้เปิดบ้านครับทางเดนมาร์กครับเป็นนั่นของวันนี้นะครับ วันนี้เดนมาร์กนะครับวันนี้เปิดบ้านเจอกับทางเจ้านะครับสวิตเซอร์แลนด์นะครับราคา rate เปิดทางเดนมาร์กเป็นต่อที่ราคาครึ่งลูกไม่น่าต่อวันนี้ให้ลองครับที่ทางสวิตเซอร์แลนด์นะครับแล้วคู่ต่อมาครับฝรั่งเศสครับต่อครึ่งลูกเจอกับทางเยอรมันนะครับวันนี้ไม่น่าต่อครับให้ลองที่ทางเยอรมันนะครับแล้วคู่สุดท้ายสายสุดตูนิเซียแข่งสนามเป็นกลางเจอกับทางโครเอเชียฟุตบอลคู่นี้ต่อไปที่ทางโครเอเชียนะครับย้ำให้ทราบอีกครั้งฟุตบอลหน้าเล่นฟุตบอลหน้ารองค่ำคืนนี้คัดให้เน้นๆนะครับวันนี้นะครับคู่ที่1นะครับลองที่ทางบราซิลนะครับคู่ที่2 ต่อที่ทางเบลเยียมนะครับคู่ที่3นะครับลองที่ทางสโลวาเกียนะครับคู่ที่4ลองที่ทางสวิตเซอร์แลนด์คู่ที่5นะครับลองที่ทางนะครับเยอรมันนะครับและคู่ที่6ครับวันนี้ต่อที่ทางโครเอเชียนะครับในด้านของวันนี้นะครับก็ในด้านของวันนี้ก็แจ้งข้อมูลให้แล้วครับในด้านของฟุตบอลนัดกระชับมิตรนะครับวันนี้นะครับวันนี้ขอท่านโชคดีมีความสุขกับการวิเคราะห์กับการวิจารณ์จากผมมวยหูเมธาฟุตบอลค่ำคืนนี้นะครับคัดให้เน้นๆแล้วนะครับในด้านของฟุตบอลนะครับวันนี้นะครับที่ผมชอบมากๆในด้านของวันนี้นะครับตัวที่1ก็คือทางเบลเยียมนะครับวันนี้นะครับแล้วก็เยอรมันนะครับอีกตัวหนึ่งก็คือทางเจ้าครับ สวิตเซอร์แลนด์นะครับและอีกหนึ่งตัวก็คือทางบราซิลครับวันนี้4ตัวนะครับชอบมากๆวันนี้ในด้านของฟุตบอลนะครับในด้านของวันนี้ขอจบการไลฟ์สดแต่เพียงเท่านี้ครับฟุตบอลน่าเล่นฟุตบอลน่ารองขอบคุณทางสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีด้วยกลุ่มมวยพักยก168สำหรับสนใจครับมาเข้ากลุ่มมาเป็นครอบครัวเดียวกันได้ผมรอท่านอยู่นะครับข้อมูลมวยไทย7สีนั้นท่านไม่เสียเปรียบใครอย่างแน่นอนดูได้นะครับในกลุ่มมวยพักยก168ที่เดียวเท่านั้นที่ผมส่งข้อมูลให้นะครับสำหรับวันนี้ผมเมธาขอจบการไลฟ์สดในด้านของฟุตบอลน่าเล่นฟุตบอลน่ารองแต่เพียงเท่านี้พรุ่งนี้นะครับวันอาทิตย์เจอกันอีกครั้งหนึ่งกับในด้านของมวยไทย7สีสำหรับวันนี้โชคดีมีความสุขนะครับสวัสดีครับ